หนูแจง ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของลุงเนี่ย เป็นยังไงบ้างลูก ขาดเหลืออะไร บอกลุงได้นะ ขอบคุณค่ะคุณลุง แจงยังไม่ขาดอะไรเลย สบายมากด้วยค่ะ ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ ทรงพลเป็นพี่ชายแท้ๆ พ่อของแจงจิต ขณะที่ครอบครัวของแจงได้ประสบปัญหาทางด้านการเงิน พ่อของแจงเป็นนักธุรกิจทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และตอนนี้เขาได้ประสบปัญหาล้มละลาย จึงทำให้ครอบครัวของแจงต้องหันมาพึ่งทรงพล ที่มีฐานะเป็นพี่ชายของทรงภพ นั่นก็คือพ่อของแจงนั่นเอง ตอนก่อนหน้านี้ทรงพลคนที่ไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือครอบครัว ก่อนหน้านี้ทรงพลทำธุรกิจของตัวเอง แต่เนื่องจากเขาเป็นคนไม่ค่อยฟังใคร จึงทำให้ธุรกิจพังลงไม่เป็นท่า และภรรยาของทรงพลที่เคยอยู่ด้วยกัน พอเห็นธุรกิจของทรงพลล้ม เธอก็ทำท่าหนีจากไป ไปมีสามีใหม่ และหอบเงินก้อนสุดท้ายของทรงพล ทำให้ทรงพลไม่เหลืออะไรเลย ส่วนภรรยาของเขาก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสามีใหม่ที่ต่างประเทศ หลังจากนั้น หลังจากที่ภรรยาของทรงพลเลิกไป ทรงพลก็ดูเหมือนว่าจะหมดอาลัยตายอยากในชีวิต และไม่คิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ จนกระทั่งทรงภพพ่อของแจงจิตเห็นว่าตอนนี้พี่ชายของเขากำลังแย่ เขาจึงยื่นมือเข้ามาช่วย จนกระทั่งทรงพลสามารถลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง และกลับมาครั้งนี้ ทรงภพน้องชายของเขาก็ประสบปัญหาใหญ่ เขาจึงตัดสินใจยื่นมือเข้าไปช่วยครอบครัวของน้องชายอีกครั้ง อย่าพูดแบบนี้สิหนูแจ้ง พ่อกับแม่ของเราอะเคยช่วยลุงเอาไว้นะ แล้วครั้งเนี้ยครอบครัวของหนูก็มีปัญหา จะไม่ให้ลุงช่วยได้ยังไงกันนะลูก ขณะที่ลุงกับหลานพูดคุยกันอยู่นั้น อ้าวยายแจง มาอ้อนอะไรลุงเขาอีกนะลูก เสียงวาสนาเอ่ยถามลูกสาว เปล่าค่ะแม่ แจงอ่ะแค่มาชวนลุงพลคุยเล่นเฉยๆนะคะ ใช่จ้า หนูแจงอ่ะมาชวนพี่คุยเรื่อยเปื่อย ก็ดีเหมือนกันนะ มีหลานสาวมาอยู่ด้วยเนี่ย พี่จะได้ไม่เหงา เออ ว่าแต่วันนี้วันหยุดเจ้าภพไปไหนสนะทรงพลเอ่ยถามน้องสะใภ้ อ๋อ พอดีคุณภพนัดลูกค้าไว้นะคะ น่าจะกลับมาช่วงบ่ายๆ ว่าแต่เช้านี้คุณพี่อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะคะ นอกจากข้าวต้มปลา ไม่หรอกจ้ะ ว่าแต่วันนี้พี่มีเรื่องอยากจะรบกวนเธอหน่อยน่ะ วาสนามองหน้ากับลูกสาวแล้วก็เอ่ยถามทรงพลว่า รบกวนอะไรกันคะพี่ ไม่ได้รบกวนเลยล่ะค่ะ ว่าแต่พี่มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอคะ พี่ว่าจะออกไปหาซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้ส่วนตัวน่ะ พี่อยากจะให้เธอไปช่วยเลือกหน่อยน่ะ เพราะว่านี่ก็นานแล้วนะที่พี่ไม่ได้เคยซื้อของใช้ส่วนตัวเลย พูดกันตรงๆอะนะ พี่เลือกซื้อของไม่ค่อยเป็น พี่ก็เลยอยากจะให้เธอไปช่วยดูแลพี่หน่อยน่ะ วาสนาและแจงจิตได้ยินอย่างนั้นก็อดขำออกมาไม่ได้ โถก็คิดว่าเรื่องอะไร ได้สิคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทานข้าวเช้ากันก่อน เรียบร้อยแล้วจะได้ออกไปซื้อของกัน ระหว่างมื้อเช้าบนโต๊ะอาหาร ทรงพลก็เอ่ยถามหลานว่า แล้วหนูแจงจะไปกับลุงด้วยไหมล่ะลูก อืม แจงขอตัวดีกว่าค่ะคุณลุง วันนี้แจงมีสอบนะคะ แจงขออ่านหนังสือดีกว่า คุณลุงไปกับคุณแม่เถอะค่ะ เอาเอาเอาอย่างนั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้น หลังจากนั้นทรงพลและวาสนาก็ได้ออกไปทำธุระส่วนตัวกัน จนกระทั่งเป็นเวลาเย็นทรงภพกลับมา ก็ได้เห็นว่ามีแจงจิตอยู่บ้านคนเดียว จึงเอ่ยถามลูกสาวของตัวเอง ทำไมวันนี้บ้านเงียบจังล่ะลูก แม่ของเราไปไหน อืม แม่พาคุณลุงออกไปซื้อของนะคะพ่อ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะกลับมาหรือยังนะคะ พ่อลองไปดูที่บ้านของคุณลุงดูนะคะ แจงบอกกับพ่อของตัวเอง แล้วก้มหน้าอ่านหนังสือต่อไป อืม ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปกินมื้อเย็นกันที่บ้านกันของคุณลุงกันนะคะ เดี๋ยวพ่อจะไปก่อนแล้วแจงตามไปนะลูก ได้ค่ะพ่อ หญิงสาวรับคำคนเป็นพ่อแล้วเธอก็ก้มหน้าอ่านหนังสือต่อไป จนกระทั่งเป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่ม แจงจิตเดินมายังบ้านหลังใหญ่ ซึ่งเป็นบ้านของทรงพล เวลามื้อค่ำของที่บ้านคือหนึ่งทุ่ม เธอเดินมาก็เห็นว่ามีรถของทรงพลจอดอยู่แล้ว และเธอก็คิดว่าแม่ของเธอก็คงจะกลับมาแล้วเช่นกัน เธอจึงเดินเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ แต่เธอก็ไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นทั้งพ่อและก็แม่ เธอจึง เดินเข้ามาในครัว ภาพที่เห็นแจงจิตเห็นภาพอยู่ตรงหน้าก็คือ พ่อและพี่ชายของแม่ นั่นก็หมายถึงทรงพล กำลังช่วยกันปรุงอาหารเย็นอย่างสนุก โดยมีแม่ของเธอคอยบอกและสอนวิธีทำอาหารให้กับทรงพล พ่อกับแม่ของแจงจิต มองดูภาพนี้แล้วก็อดยิ้มไม่ได้ ที่ผู้ใหญ่ที่เธอรักทั้งสามคนกำลังมีความสุขกับการทำอาหารมื้อเย็นกันอยู่ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นทรงพลและพ่อของเธอทำอาหารร่วมกัน และก็ส่งเสียงหัวเราะกันออกมาอย่างสนุกสนาน ขณะที่เธอยืนยิ้มอยู่นั้น ทรงพลก็หันมาเจอเข้าพอดี อ้าว หนูแจ้ง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาช่วยสอนลุงทำอาหารหน่อยเร็ว แม่ของหนูแจงเองก็ทำอาหารอยู่ เนี่ย มีแต่กับข้าวน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย และหนูแจงจิตก็รีบเข้าไปร่วมวงขึ้นมาทันที และนี่ก็คือภาพครอบครัวอันอบอุ่นของแจงจิต <laughs>